จิ๊บกับอั๋นสองสามีภรรยาหนุ่มสาว ทั้งคู่แยกตัวออกมาตั้งครอบครัวใหม่ หลังจากการแต่งงานได้ไม่นาน ทั้งคู่ซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรที่มีขายอยู่ดาษดื่น ด้วยหวังว่าจะเป็นบ้านในฝันของทั้งสองคน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทั้งคู่ครองชีวิตกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง จิ๊บก็พูดขึ้นว่า พี่อั๋น หมู่นี้แอร์ห้องเราไม่ค่อยเย็นเลยพี่ จิ๊บบอกกับอั๋นผู้เป็นสามี เมื่อสามีกลับมาจากทำงานในตอนเย็น เขาก็ยิ้มให้ภรรยา แล้วเดินตรงไปยังตำแหน่งที่ติดตั้งแอร์ ซึ่งอยู่สูงขึ้นไปเหนือศีรษะ เป็นแอร์ผนังที่เขาซื้อมาติดไว้ได้ปีเศษ อั๋นก็พูดกับจิ๊บว่ามีลมเย็นออกมาบ้างเหมือนกัน แต่ไม่มาก อั๋นใช้มืออังลมที่พัดออกจากคอยเย็น เขาก็รู้สึกว่าลมนั้นมันเบาผิดปกติ สงสัยแอร์จะตันน่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน พี่จะโทรนัดช่างแอร์ให้มาตรวจเช็คก็แล้วกันนะ จิ๊บตอบรับแบบยิ้มยิ้มแล้วก็พูดว่า จ้ะพี่ ก่อนจะเดินไปเตรียมอาหารให้สามี ช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้น ช่างแอร์ก็เข้ามาตรวจเช็คแอร์ตามที่อั๋นโทรไปนัดเอาไว้ เขาตรวจดูอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วก็สรุปอาการได้ ช่างแอร์ก็บอกกับอั๋นว่า แอร์ตันครับ น้ำยาแอร์ก็น่าจะขาดด้วย อั๋นก็เลยถามช่างแอร์ว่า แล้วแบบนี้จะทำยังไงล่ะช่าง ก็ล้างแอร์ครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาแอร์ให้ด้วย อั๋นก็บอกช่างว่า ถ้างั้นก็ทำเลยแล้วกันครับ ยังไงก็ต้องทำ ว่าแต่ต้องใช้เวลานานไหมครับ ช่างแอร์ก็ตอบอั๋นกลับมาว่า ประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จครับ อันที่จริงไม่ถึงหรอกครับ แต่พอดีวันนี้ลูกน้องผมมันไม่สบาย ผมก็เลยมาทำคนเดียว ก็จะใช้เวลานานกว่าปกติสักหน่อย อั๋นก็ตอบว่าไม่เป็นไรครับช่างลงมือได้เลย เมื่อตกลงรายละเอียดกันได้แล้ว ช่างแอร์ก็เริ่มทำงานทันที เขาปีนข้ามรั้วระเบียงชั้นสี่ ออกไปยืนบริเวณชายระเบียงที่ยื่นเกินขอบระเบียงออกไปหน่อย เพื่อทำการแกะชิ้นส่วนคอยล์ร้อนที่เกาะติดกับผนังตึกด้านนอก เนื่องจากระเบียงมีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถตั้งคอยล์ร้อนบนพื้นระเบียงได้ จึงจำเป็นต้องติดตั้งกับผนังตึกสูงจากพื้นดิน โดยอาศัยขาเหล็กเป็นตัวยึดคอยให้ติดกับผนังอย่างมั่นคง ช่างแอร์ลงมือทำอย่างเร่งรีบ เพราะยังมีลูกค้าอีกสองสามรายที่เขานัดล้างแอร์เอาไว้ ดังนั้นจึงต้องรีบทำงานที่นี่ให้เสร็จโดยเร็ว แสงแดดยามบ่ายแผดเผาจนทำให้เสื้อที่ช่างแอร์สวมมาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ อันจึงรินน้ำเย็นมาให้ช่างเพื่อคลายร้อน น้ำเย็นครับช่าง ผมวางไว้ตรงระเบียงนี่นะ ช่างก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณครับ ช่างแอร์หันมาขอบคุณ ก่อนจะก้มหน้าก้มตาต่อ โดยมีอันยืนเกาะรั้วระเบียงมองการทำงานอยู่ห่างๆ สักพัก อันก็พูดกับช่างว่า อันที่จริง ช่างน่าจะหาสาย safety มาใช้นะ กันพลาด เผื่อเสียหลักพลัดตกลงไป สาย safety จะได้ช่วยดึงตัวไว้ไม่ให้ตกไปกระแทกพื้น อันพูดออกมาด้วยความกังวล เพราะตอนนี้นอกจากชายระเบียงที่ช่างยืนอยู่ ซึ่งมีความกว้างไม่น่าจะเกินหนึ่งฟุต ก็ไม่มีอะไรป้องกันหรือเป็นที่ยึดเหนี่ยวร่างของช่างเลย ช่างก็ตอบกลับมาว่า เกะกะครับ แบบนี้ผมถนัดกว่า และผมซ่อมกับติดตั้งแอร์มาตั้งหลายปีแล้ว ไม่เคยพลาด ช่างแอร์พูดแบบยิ้มยิ้ม แล้วส่วนใหญ่คอยล์ร้อนก็มักจะอยู่ขอบระเบียงชั้นสูงๆทั้งนั้น ชั้นสิบบ้าง ชั้นยี่สิบบ้าง ที่นี่ยังดี มีอยู่แค่สี่ชั้น ช่างแอร์พูดด้วยความมั่นใจ เพราะเขาผ่านงานด้านนี้มามาก จนไม่รู้สึกกลัวความสูง ยิ่งอาคารสูงเพียงสี่ชั้นแบบนี้ ถือว่าเป็นงานง่ายๆสำหรับเขา อันก็บอกช่างว่าไม่พลาดก็ดีแล้วครับ แล้วนี่จวนจะเสร็จแล้วหรือยังล่ะครับ จวนแล้วครับ เหลือเติมน้ำยาแอร์อย่างเดียว นี่ผมกำลังต่อสายน้ำยาแอร์เข้าคอมแอร์อยู่ สักครู่คงเสร็จครับ อันเหลือบตามองสายระยงระยางที่ต่อจากถังคล้ายถังแก๊สขนาดเล็กเข้าคอมเพรสเซอร์ อันก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตามสบายนะครับ ผมขอลงไปข้างล่างก่อน อันปลีกตัวเดินลงมาข้างล่างเพื่อสมทบกับจิ๊บภรรยาสาวที่สาละวนอยู่กับการทำครัวเพื่อช่วยภรรยาจัดเตรียมอาหาร แล้วเพียงครู่เดียวเท่านั้น ทั้งคู่ก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้น บึ้ม เสียงนั้นดังคล้ายระเบิด อันกับจิ๊บรู้สึกเหมือนว่าบ้านไหวเล็กน้อย ทั้งคู่หันมามองหน้ากันด้วยความตกใจ จิ๊บก็พูดขึ้นมาว่า เสียงอะไรนะพี่อั๋น จิ๊บถามอั๋นด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนก ไม่รู้สิ เสียงเหมือนหม้อแปลงระเบิดเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าดังมาจากชั้นไหน เดี๋ยวพี่จะลองขึ้นไปดู อั๋นรีบวิ่งขึ้นบันไดไปยังชั้นบน แล้วชะโงกหน้าไปที่ระเบียงนอกอาคาร ซึ่งเป็นที่ติดตั้งคอยล์ร้อน ที่เมื่อสักครู่ช่างแอร์กำลังทำงานอยู่ แต่ตอนนี้เขาไม่เห็นแม้แต่เงาของช่างแอร์ และที่สำคัญคอยล์ร้อนของเขากลับอยู่ในสภาพยับเยิน เศษโลหะของตัวถังฉีกขาดกระจาย นี่แสดงว่าเสียงระเบิดที่อั๋นได้ยินไปเมื่อครู่ก็คือเสียงคอมแอร์ระเบิดนั่นเอง อั๋นสอดสายสายตาไปทั่วเพื่อหาร่างของช่างแอร์แต่เขาก็ไม่เห็นแม้แต่เงาสักพักก็ได้ยินเสียงจิ๊บภรรยาของเขาที่อยู่ชั้นล่างร้องตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกขึ้นมา พี่อันพี่อัน ลงมาข้างล่างเร็วเข้า อันรีบวิ่งบันไดไปยังชั้นล่างทันที ในใจก็เริ่มมีลางสังหรณ์ว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆเมื่ออันวิ่งลงมาชั้นล่างเขาก็เห็นจิ๊บยืนหน้าซีดเอามือปิดปากอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเขาจึงเดินเข้าไปใกล้ก็เห็นภรรยายืนตาค้างเหมือนเห็นอะไรบางอย่างอันก็ถามจิ๊บมีอะไรเหรอจิ๊บเรียกพี่สตกอกตกใจเชียวจิ๊บก็พูดว่า พี่พี่อัน ดูที่ลานจอดรถนั่นสิ อันหันกลับไปมองยังลานจอดรถแล้วเขาก็ต้องตกใจสุดขีดจนเผลออุทานออกมาว่าตายแล้ว อัน ตกตะลึงกับสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเพราะตอนนี้ลานซีเมนต์หน้าบ้านซึ่งใช้เป็นลานจอดรถ มีร่างของช่างแอร์นอนหงายจมกองเลือดในสภาพกะโหลกแตกน้ำเลือดปนมันสมองเริ่มไหลนองออกมา จิ๊บก็พูดว่าพอพี่อั๋นวิ่งขึ้นไปชั้นบน จิ๊บก็กะว่าจะออกมายืนดูตรงลานจอดรถ ว่าตรงระเบียงข้างบนมีอะไรหรือเปล่าแต่พอ พอออกมาก็เห็น เอ่อเห็นจิ๊บพูดตะกุกตะกักด้วยความตกใจ ในขณะที่อั๋นเดินเข้าไปหาร่างที่นอนจมกองเลือดอยู่นั้นแล้วค่อยๆใช้นิ้วมืออังที่จมูกของช่างแอร์ด้วยท่าทีหวัดหวาดเขาตายแล้วหรือเปล่าพี่อั๋นจิ๊บร้องถามโดยไม่เดินเข้ามาใกล้ ในขณะที่อั๋นค่อยๆเดินถอยห่างออกมาจากร่างของช่างแอร์ซึ่งตอนนี้กลิ่นคาวเลือดเริ่มกระจายเข้าจมูกจนแทบจะอาเจียนแล้วอั๋นก็หันกลับมาบอกจิ๊บว่า เขาตายแล้วหา จิ๊บอุทานลั่นด้วยความตกใจ จริงอยู่ว่าจากสภาพที่เห็นทำให้เธอคิดว่าช่างแอร์คงไม่รอดแน่ๆแต่เธอก็พยายามขอให้อย่าเป็นอย่างนั้น เพราะหากมีคนตายในบ้านเธอจะอยู่ได้อย่างไร จิ๊บก็บอกกับอั๋นว่าแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่อั๋นเดี๋ยวพี่จะรีบโทรแจ้งตำรวจก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง อั๋นพยายามควบคุมสติ รีบตรงไปยังโทรศัพท์แล้วโทรแจ้งเหตุการณ์ทันที จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปได้ว่าในระหว่างที่ช่างแอร์ทำการเติมน้ำยาแอร์อยู่นั้นคงจะประมาทไม่ได้คอยตรวจดูเกจวัดแรงดันน้ำยาทำให้คอมแอร์เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ส่งผลให้สะเก็ดโลหะกระเด็นเข้าไปฝังตามลำตัวของช่างแอร์และแรงระเบิดก็กระแทกร่างของเขาตกกระเด็นจากชั้นบนลงมา ศีรษะกระแทกพื้นซีเมนต์เบื้องล่างจนถึงแก่ความตาย จึงสรุปว่าเป็นเพราะความประมาทของช่างแอร์นั่นเอง เป็นไงจิ๊บ แอร์เครื่องใหม่ดีกว่าเครื่องเก่าไหม อั๋นเอ่ยถามเมื่อกลับจากทำงานตอนหัวค่ำ เพราะเขาเพิ่งซื้อแอร์ใหม่แทนตัวเก่าที่คอมระเบิดจนเป็นเหตุให้ช่างแอร์เสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อน จิ๊บก็บอกอั๋นว่าดีกว่าเยอะเลยพี่อั๋น เปิดแป๊บเดียวก็เย็นเจี๊ยบเลย แล้วแอร์เครื่องเก่าล่ะ พี่อั๋นขายไปให้ใคร ก็ขายให้กับพวกรับซื้อของเก่าไปน่ะ ขายไปถูกๆ จะว่าไปก็เสียดายเหมือนกัน ตัวนั้นเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานเอง ไม่น่าเกิดเรื่องเลย อั๋นถอนหายใจ จิ๊บก็พูดปลอบอั๋นว่า ช่างมันเถอะพี่อั๋น ถือว่าฟาดเคราะห์ไป พี่ไปอาบน้ำอาบท่าเถอะ จิ๊บจะไปอุ่นอาหารให้ ขอบใจจ้ะ จิ๊บกับอั๋นแยกย้ายกันทำธุระ เกือบหนึ่งอาทิตย์หลังจากเหตุการณ์ช่างแอร์ตกลงมาตาย ทั้งคู่ไม่ค่อยจะนอนเต็มอิ่มนัก เพราะอดที่จะกังวลเรื่องคนตายในบ้านไม่ได้นั่นเอง กลางดึกคืนนั้นในขณะที่จิ๊บกับอั๋นกำลังหลับอยู่ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น คล้ายๆเสียงโลหะกระทบกันเป็นระยะ จนทำให้ทั้งสองต้องสะดุ้งตื่น เสียงมันดัง แกง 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 จิ๊บเลยอุทานขึ้นมาว่า เสียงอะไรนะพี่อั๋น จิ๊บถามด้วยน้ำเสียงงัวเงียเต็มที ซึ่งไม่ต่างไปจากอั๋นที่แทบจะลืมตาไม่ขึ้น ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ลองเปิดหน้าต่างไปดูก่อนนะ อั๋นลุกขึ้นจากเตียงนอน เดินไปยังหน้าต่างที่ปิดสนิท และเมื่อหน้าต่างเปิดออก เสียงคล้ายโลหะกระทบกัน ผสมกับเสียงคนลือค้นอะไรบางอย่าง ก็ยิ่งดังขึ้น แกง แกง พอเปิดหน้าต่าง เสียงยิ่งดังชัดขึ้นเลยพี่อั๋น จิ๊บหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ลุกขึ้นเดินตามมาสมทบที่หน้าต่าง เหมือนจะดังมาจากระเบียงนอกบ้าน อั๋นก็พูดกับจิ๊บว่า เหมือนจะดังมาจากระเบียงด้านนอก แถวแถวคอมเพรสเซอร์แอร์ หรือจะมีตัวอะไรเข้าไปขัดพัดลมแอร์ก็ไม่รู้ เดี๋ยวพี่ลองเดินไปดูนะ จิ๊บไปด้วยนะพี่อั๋น เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยกัน เพราะจิ๊บไม่อยากอยู่ในห้องเพียงคนเดียว เอาสิ ไปก็ไป ทั้งคู่เดินออกไปที่ระเบียง พร้อมไฟฉายในมือ อั๋นกาดไฟฉายไปจนทั่วบริเวณระเบียง ก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆ และเมื่อฉายไฟไปที่คอยล์ร้อน ทุกอย่างก็อยู่ในสภาพปกติ ไม่ได้มีอะไรเข้าไปติดขัดพัดลมอย่างที่คิดไว้ในตอนแรก จิ๊บก็พูดขึ้นมาว่า มีอะไรไหมพี่อั๋น ไม่เห็นมีอะไรเลย ลองส่องไฟดูที่คอยล์ร้อน พัดลมก็ทำงานดีแล้ว แล้วเมื่อกี้มันเสียงอะไรกัน ดังเหมือนมีคนแกะหรือว่าเคาะเหล็กเลย จิ๊บว่าถ้าไม่มีอะไร เรากลับไปนอนกันเถอะพี่ อันพยักหน้ารับ แล้วเดินถอยกลับจะเข้ามาข้างใน แต่ก่อนที่เขาจะเปิดประตูระเบียง เพื่อกลับเข้ามาในตัวบ้าน หูก็ได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊ก บริเวณที่ตั้งคอยล์ร้อนอีก เขาจึงเริ่มเปิดไฟฉาย ฉายไปตรงที่ตั้งคอยล์ร้อนทันที ไฟจากกระบอกไฟฉาย ฉายแสงเป็นลำ ฝ่าความมืดมิด ยามค่ำคืน ไปยังที่ตั้งคอยล์ร้อน แล้วอั๋นก็ต้องสะดุ้ง เมื่อแสงจากไฟฉายกระทบเข้ากับสิ่งหนึ่ง อั๋นพยายามเพ่งมองซ้ำเพื่อความแน่ใจ เมื่อแสงจากกระบอกไฟฉายสาดไปกระทบยังที่ตั้งคอยล์ร้อน ทำให้เขาเห็นอะไรบางอย่าง เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม คล้ายร่างคนอยู่บริเวณคอยล์ร้อน ทั้งที่เมื่อครู่เขาแน่ใจว่าไม่เห็นอะไรผิดปกติที่บริเวณนั้นเลย อั๋นขนลุกซู่ เขามั่นใจว่าเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม นั่นต้องเป็นขโมยแน่ๆ จึงเปล่งเสียงออกไปขู่ เพื่อทำให้มันกลัว ใคร ใครอยู่ตรงนั้น กูมีปืนนะเว้ย สิ้นเสียงของอั๋น ร่างนั้นก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็โดดลงจากระเบียง ชั้นสี่ ลงสู่พื้นซีเมนต์เบื้องล่างทันที เฮ้ย อั๋นตกใจแทบช็อกจนเผลออุทานออกมา เพราะเขามั่นใจว่าถ้าร่างนั้นตกถึงพื้นจะต้องคอหักตายอย่างแน่นอน จิ๊บก็พูดขึ้นมาว่า มีอะไรหรอพี่อั๋น อั๋นรีบดึงมือจิ๊บให้วิ่งลงบันไดมายังชั้นล่าง โดยไม่ยอมตอบคำถามใดๆ และเมื่อทั้งคู่ลงมาถึงชั้นล่าง อั๋นก็รีบคว้าชะแลงที่อยู่ข้างบันได เพื่อใช้เป็นอาวุธ หากร่างที่เห็น ซึ่งเขาคิดว่าเป็นขโมยยังไม่หมดพิษสง อั๋นก็พูดขึ้นมาว่า เป็นไปได้ไงเนี่ย อั๋นอุทานเหมือนไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อลานจอดรถมีแต่ความว่างเปล่า ไม่ได้มีร่างมนุษย์ คนใดนอนบาดเจ็บอยู่ จิ๊บก็ถามอั๋นว่า อะไรเหรอพี่อั๋น จู่ๆก็ดึงมือจิ๊บให้วิ่งลงบันไดมา แล้วพี่เปิดประตูไปดูอะไร ก็ ก็เมื่อกี้พี่เห็น เอ่อ อั๋นชะงักคำพูดไว้แต่เพียงเท่านั้น เพราะเขาคิดว่าหากพูดไป จิ๊บคงไม่สบายใจอย่างแน่นอน เห็นอะไรพี่อั๋น จิ๊บจ้องหน้าคาดคั้นด้วยความสงสัย ไม่มีอะไร สงสัยพี่คงตาฝาดไปเอง ไปเถอะ ขึ้นไปนอนต่อดีกว่า จิ๊บก็ยังถามอั๋นอีกว่า แล้วเสียงดังเมื่อกี้ละพี่อั๋น อั๋นก็ตอบจิ๊บว่า ก็ตอนนี้มันเงียบไปแล้วนี่ เอาไว้พี่ตามช่างที่ร้านมาเช็คให้ก็แล้วกัน ขึ้นนอนเถอะ อันจูงมือจิ๊บให้กลับขึ้นไปนอนยังห้องนอน และเพียงครู่เดียว จิ๊บก็หลับสนิท ในขณะที่อันยังคงนอนลืมตาอยู่อย่างนั้น เพราะเขามั่นใจว่าเมื่อสักครู่นี้เขาเห็นคนคนหนึ่งกระโดดจากชั้นสี่ ลงไปยังลานจอดรถด้านล่าง จะว่าตาฝาดก็ไม่น่าใช่ เพราะแสงไฟฉายฉายให้เห็นเขาอย่างชัดเจน แต่น่าแปลกตรงที่ร่างนั้นกลับหายไป ไม่น่าเป็นไปได้ที่คนกระโดดจากตึกสูงสี่ชั้น แล้วจะวิ่งต่อหนีไปทางไหนได้อีก ก็ดูอย่างช่างแอร์คนที่แล้วสิ ตกลงไปกะโหลกยังแหลกตายเลย และเมื่อนึกถึงช่างแอร์ที่ตกลงไปตาย อันก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัว จู่ๆสุนัขจรจัดที่อาศัยอยู่แถวนั้นนับสิบตัว ก็พากันเห่าหอนอย่างโหยหวน อันเลยคิดในใจ หรือว่านี่จะเป็นผีช่างแอร์ นั่นคือเสียง ที่สะท้อนก้องอยู่ในโสตประสาทของอัน เป็นไปไม่ได้ ผีมีจริงที่ไหนกัน ประสาทใหญ่แล้ว ถ้าอย่างนั้นที่เราเห็นเมื่อกี้ มันคืออะไรกันล่ะ ตาฝาดแน่ๆ เราต้องตาฝาดแน่ๆ อันคิดได้ดังนั้นก็เลยพยายามข่มตานอน และเลิกคิดถึงเรื่องราวที่เห็นเมื่อสักครู่ เครื่องปกติดีทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยเป่าฝุ่นให้ ส่วนเสียงดังก้องแก๊งที่คุณบอก เท่าที่ดู ก็ไม่มีอาการนะครับ ช่างแอร์รายงานผลตรวจเช็คแอร์ให้กับจิ๊บที่ยืนรอคำตอบ ช่างแอร์ชุดนี้มาตั้งแต่เช้า เพราะอ่านโทรไปกำชับให้รีบมาตรวจด้วยความร้อนใจ จิ๊บก็บอกว่า หรอคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาตรวจเช็คให้ ช่างก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไรครับ ฝากบอกคุณอ่านด้วยแล้วกันว่าผมมาเช็คเครื่องให้แล้ว ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ หลังจากช่างแอร์เก็บข้าวของเรียบร้อย จิ๊บก็โทรศัพท์รายงานให้อั๋นรู้ทันที พี่อั๋น ช่างมาตรวจเช็คแอร์ให้แล้วนะ อั๋นก็ถามจิ๊บกลับมาว่าแล้วช่างเขาบอกว่าแอร์เรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ปกติดีทุกอย่างค่ะ ช่างแอร์เขาก็เลยช่วยเป่าฝุ่นให้ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะ แล้ววันนี้พี่อั๋นจะกลับดึกหรือเปล่า คงดึกหน่อยนะ เพราะมีเลี้ยงฝ่ายตอนเย็น จิ๊บไม่ต้องรอทานข้าวนะ ค่ะพี่อั๋น แค่นี้นะคะ จิ๊บวางโทรศัพท์ลง แล้วหันไปสนใจกับงานบ้านที่ยังค้างค้างไว้ โดยไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องแอร์อีกเลย เพราะคิดว่าถึงมือช่างแล้วยังไงก็คงแก้ไขเรียบร้อย และยิ่งได้ลองเปิดแอร์ดู เครื่องก็ทำงานปกติ ไม่มีเสียงแปลกปลอมใดๆให้ได้ยินเลยสักนิด หลังจากงานบ้านในช่วงเย็น จิ๊บก็นั่งอ่านหนังสือสลับกับดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่นจนเธอผล็อยหลับไป มาสะดุ้งตื่นอีกทีก็เกือบสี่ทุ่ม เธอจึงลุกไปปิดทีวี และกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปชั้นบน แต่แล้วหางตาเธอก็เห็นอะไรบางอย่างโล่งลงบนพื้นซีเมนต์บริเวณลานจอดรถด้านนอก ตุบ เสียงนั้นเหมือนของหนักตกลงบนพื้นซีเมนต์ดังชัดเจน จิ๊บขนลุกซู่ขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่เธอก็รวบรวมความกล้าค่อยๆก้าวเท้าไปยังหน้าต่างห้องนั่งเล่นซึ่งสามารถมองออกไปยังลานจอดรถด้านนอกได้ แสงสว่างจากหลอดไฟที่เปิดทิ้งไว้ส่องสว่างไปทั่วบริเวณลานจอดรถ ทำให้เธอเห็นอะไรบางอย่างคล้ายร่างของคน นอนกองอยู่บนพื้นพร้อมกับของเหลวสีดำๆค่อยๆไหลแพร่กระจายออกมาจากสิ่งนั้นจิ๊บกรีดร้องสุดเสียงด้วยความตกใจ เพราะเธอจำได้ว่าตรงนั้นเป็นจุดที่ช่างแอร์ตกลงมาตายนั่นเอง จิ๊บสะดุ้งสุดตัวด้วยความตื่นตระหนก เมื่อได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น ทำให้เธอละสายตาจากภาพอันน่าสะพรึงกลัวนั้นแล้วหันไปมองที่ประตูรั้ว แต่เมื่อเห็นแสงไฟสว่างวาบไปทางเข้ามายังลานจอดรถเธอก็รู้สึกเหมือนพระมาโปรดเพราะเสียงที่ได้ยินนั้นก็คือเสียงอั๋นเลื่อนเปิดประตูรั้วเพื่อเอารถเข้ามาจอดนั่นเอง รถเคลื่อนตัวผ่านเข้าไปยังลานจอดรถ ซึ่งบัดนี้ไม่มีร่างนั้นแล้ว และของเหลวสีดำที่เธอเห็นเมื่อสักครู่ ก็หายไปเหมือนกัน อั๋นก็ถามจิ๊บว่ายังไม่นอนอีกเหรอจิ๊บอั๋นเอ่ยถามเมื่อเห็นภรรยามายืนคอยอยู่ที่หน้าประตูบ้าน จิ๊บ ไม่สบายหรือเปล่าทำไมเหงื่อออกเต็มหน้าอย่างนั้นล่ะ จิ๊บ ยกมือขึ้นลูบใบหน้าอย่างงงๆจริงอย่างที่อั๋นพูดเพราะใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อซึ่งคงเป็นเพราะความกลัวนั่นเอง เปล่าค่ะจิ๊บไม่ได้เป็นอะไรจิ๊บตอบกระท่อนกระแท่นไม่เต็มเสียงนัก แต่อั๋นก็ไม่ทันสังเกตเพราะความอ่อนเพลียจากงานเลี้ยง เขาปลีกตัวไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายอย่างห้องชั้นบน โดยมีจิ๊บเดินตามติดขึ้นไปอย่างไม่ห่าง คืนนั้นจิ๊บนอนไม่ค่อยหลับเธอพลิกตัวไปมาอยู่นานเพราะภาพที่ได้เห็น และเสียงที่ได้ยินเมื่อตอนหัวค่ำ ยังติดตาติดหู เธอมั่นใจว่าตาไม่ฝาดเธอเห็น และได้ยินอย่างชัดเจน เสียงนาฬิกาตั้งพื้นขนาดใหญ่ ที่อ่านซื้อมาตั้งไว้ในห้องรับแขก บอกเวลาตีสาม ดังแว่วขึ้นมาที่ห้องนอน จิ๊บถึงได้ผลอยหลับไป ขณะที่หลับ เธอฝันไปว่าเห็นช่างกำลังซ่อมแอร์อย่างขมักเขม้นอยู่ที่ริมระเบียง จึงยกน้ำดื่มไปให้ แล้วเมื่อช่างหันกลับมารับแก้วน้ำจากมือเธอ เธอก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะจำได้ติดตาว่าช่างที่กำลังซ่อมแอร์อยู่นั้น เป็นช่างคนเดียวกับที่ตกระเบียง ที่ตายเมื่อหลายวันก่อน ใบหน้าซีกหนึ่ง ยุบหายไปทั้งแถบ เนื้อตัวอาบชุ่มไปด้วยเลือด ริมฝีปากเผยอ เหมือนพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง และแล้วจิ๊บก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง มาจับเข้าที่หัวไหล่ของเธอ อย่า อย่า ฉันกลัวแล้ว จิ๊บร้องสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว จิ๊บจิ๊บจิ๊บ นี่พี่เอง ลืมตาสิ ลืมตา เสียงคุ้นหูนั้นทำให้จิ๊บซึ่งหลับตาปีอยู่ ค่อยๆลืมตาขึ้น พี่ พี่อั๋น ใช่ ก็พี่นะสิ จิ๊บเป็นอะไร ฝันร้ายเหรอ พี่เห็นจิ๊บนอนกระสับกระส่ายพลิกตัวไปมา แล้วเพ้ออะไรไม่รู้ พี่ก็เลยปลุก จิ๊บฝันค่ะพี่อั๋น ฝันไม่ดีเลย จิ๊บฝันว่าอะไรเหรอ เรื่องราวในฝันถูกถ่ายทอดให้อั๋นรับรู้ทั้งหมด รวมทั้งสิ่งที่เธอเห็นและได้ยินเมื่อตอนหัวค่ำ ซึ่งอั๋นเองก็รู้สึกอึ้งกับเรื่องราวที่ได้ยิน และเมื่อประกอบกับสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืน ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกหนักใจ จิ๊บก็เลยพูดขึ้นมาว่า ในฝันจิ๊บรู้สึกเหมือนจริงมากเลยครับพี่อั๋น แล้วยังเมื่อตอนหัวค่ำอีก จิ๊บมั่นใจว่าตาไม่ได้ฝาด พี่อั๋นว่ามันเกี่ยวกับเสียงที่เราได้ยินเมื่อคืนหรือเปล่า พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เมื่อคืนพี่ก็เห็นอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกัน พี่อั๋นเห็นอะไรน่ะ พี่ พี่เห็นเหมือนมีคนกระโดดลงมาจากระเบียงชั้นสี่ ลงมาด้านล่าง อั๋นอ้อมแอมตอบ เพราะอันที่จริงเขาไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้จิ๊บรู้นัก แต่ตอนนี้เขาคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว พูดให้รู้ความจริงกันไปเลยดีกว่า แต่ยังไม่ทันที่จิ๊บจะพูดอะไรตอบโต้ ทั้งคู่ก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา แกง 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 พี่อั๋น เสียงนั่นอีกแล้ว จิ๊บผวาเข้ากอดอั๋นไว้แน่นด้วยความกลัว เพราะจู่ๆเสียงประหลาดนั้นก็ดังขึ้นมาอีก ตอนนี้เธอมั่นใจว่าเสียงประหลาดที่เธอได้ยินต้องเป็นเสียงวิญญาณของช่างแอร์แน่นอน ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านเธอ เสียงนั้นดังบาดลึกเข้าไปในขั้วหัวใจของจิ๊บทำให้จิ๊บกลัวจนตัวสั่นเทา อั๋นกระชับวงแขนเข้ากอดจิ๊บไว้แน่น เขาเองก็รู้สึกกลัวไม่น้อยไปเหมือนกัน แต่แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่าวิญญาณของช่างแอร์อาจต้องการบอกอะไรบางอย่างกับพวกเขา ถึงได้พยายามสื่อสารออกมาแบบนี้ อั๋นก็เลยพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องกลัวนะจิ๊บ เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก พี่ว่าเขาคงอยากให้เราช่วย เอาอย่างนี้ดีกว่า เรานิมนต์พระมาทำบุญบ้านสักครั้ง จะได้ถือโอกาสอุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วยดีไหม จิ๊บก็บอกว่า ก็ดีค่ะ เผื่อเขายังวนเวียนหาแสงสว่างไม่ได้ จะได้ไปสู่สุคติ ถ้างั้นพี่จะลางานสักสองวัน จะได้เตรียมตัว หลังจากนั้นอั๋นกับจิ๊บก็ทำบุญบ้านตามที่ตั้งใจไว้ และทั้งสองก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร รวมทั้งช่างแอร์ผู้น่าสงสารคนนั้น ซึ่งวิญญาณของเขาก็คงจะรับรู้ได้และได้รับส่วนบุญที่ทำให้ พอหลังจากนั้นอั๋นกับจิ๊บก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตอนกลางคืนอีกเลย